เคยลองนึกภาพตามกันไหมครับว่า ถ้าอาณาจักรหนึ่งตกอยู่ภายใต้การหลอกลวง แล้วราชินีที่ยังเด็กมากๆ ต้องลุกขึ้นมาทวงทุกอย่างคืน มันจะเป็นยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของราชินีตัวน้อยผู้ยิ่งใหญ่กันครับ เรื่องราวนี้มันไม่ได้เริ่มต้นที่ฝั่งของวีรบุรุษเลยนะ แต่กลับเริ่มจากความทะเยอทะยานอันมืดมิดของวายร้ายคนหนึ่งต่างหาก ณอาณาจักรที่ชื่อว่าแคสเปียนะครับ บัลลังก์เนี่ยถูกส่งต่อไปให้เจ้าหญิงโซเฟียผู้เยาว์วัย ที่ยังคงจมอยู่กับความเศร้า โดยที่พระองค์เองก็ไม่รู้เลยแม้แต่นิดเดียว ว่าอำนาจที่แท้จริง มันไม่ได้อยู่ในมือของพระองค์เลย แผนของสารานี่มันเรียกได้ว่าดำเนินไปอย่างราบรื่นสุดๆเลย เขาปล่อยให้ราชินีตัวน้อยๆ ใช้ชีวิตอยู่ในโลกที่สวยงามไปวันๆ ในขณะที่ตัวเขาเองน่ะ ค่อยๆ กัดกินอำนาจของอาณาจักรไปทีละน้อยๆ แล้วอาณาจักรก็ต้องเจ็บปวดอย่างสาหัสเลยครับ ในขณะที่สรานกับพวกเสนาบดีของเขา นับวันก็ยิ่งรวยขึ้นรวยจากการขูดรีดภาษี แล้วก็ออกกฎหมายที่มันโหดร้าย ซึ่งทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นในนามขององค์ราชินี แต่ก็นั่นแหละครับ ความจริงมันก็เหมือนแสงสว่างอะนะ ที่ไม่มีอะไรจะมาบดบังได้ตลอดไป และแล้ววินาทีที่ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไป มันก็มาถึงจนได้ มันเป็นการเผชิญหน้าโดยบังเอิญมากๆเลยนะ แต่กลับกลายเป็นจุดเปลี่ยน ที่จะพลิกประวัติศาสตร์ของแคสเปียไปตลอดกาล ท่ามกลางความเงียบสงัด ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าฟิลิปส์ได้เปล่งเสียงแห่งความเจ็บปวดออกมา ซึ่งมันเป็นเสียงที่สะท้อนความทุกข์ของคนทั้งอาณาจักรเลย พอได้ยินคำพูดที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังของฟิลิปส์เข้าไปเท่านั้นแหละ โซเฟียก็เริ่มตั้งคำถามกับทุกอย่างที่พระองค์เคยเชื่อมา นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ และนี่ก็คือก้าวแรกของพระองค์ครับ ที่ก้าวออกจากกำแพงวัง แล้วเดินเข้าไปสู่โลกแห่งความเป็นจริงของประชาชน สิ่งที่โซเฟียได้ไปเจอในตลาดหน้าครับ มันทำให้พระองค์ช็อกมาก และมันก็เป็นเหมือนเชื้อไฟที่จุดประกายความมุ่งมั่น ที่จะทวงอาณาจักรของพระองค์คืนกลับมา การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแบบทันทีแล้วก็เด็ดขาดมากๆ โซเฟียจัดการรื้อระบบเก่าที่โหดร้ายของสรันทิ้งทั้งหมด แล้วก็เริ่มสร้างอาณาจักรขึ้นมาใหม่ บนพื้นฐานของความยุติธรรม ด้วยความชัดเจนแล้วก็ความกล้าหาญนะคะ โซเฟียลงมืออย่างเด็ดขาดเลย เพื่อเยียวยาอาณาจักรแล้วก็แก้ไขความผิดพลาดทั้งหมดที่เคยเกิดขึ้นในนามของพระองค์ แต่วายร้ายในเรื่องนี้มันยังไม่จบแค่นั้นนะสิครับ เขาไม่ได้หายไปไหนเลย แค่ซ่อนตัว รอจังหวะที่จะกลับมาอีกครั้ง แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริง ๆ ครับ ทันทีที่ความสงบสุขกลับมาได้ไม่นาน ภัยคุกคามครั้งใหม่ก็ปรากฏตัวขึ้น โดยมีศัตรูหน้าเดิมคอยชักใยอยู่เบื้องหลัง อาณาจักรเพื่อนบ้านยกทัพมาบุกเลยครับ แล้วกองทัพของพวกเขาน่ะใหญ่กว่าของแคสเปียเป็นเท่าตัว ที่สำคัญคือคนที่นำทางมาก็คือสรานผู้ทรยศ กับพวกเสนาบดีที่เคยถูกเนรเทศออกไปนั่นแหละ สถานการณ์ตอนนั้นคือแบบ ดูสิ้นหวังมากๆ ราชินีก็ยังเด็ก ประสบการณ์รบก็ไม่มี กองทัพก็เล็กกว่า แล้วแบบเนี้ยแคสเปียจะไปเอาชนะได้ยังไงล่ะครับ นี่คือบททดสอบที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของโซเฟียเลย แต่พวกเขาลืมคิดไปอย่างหนึ่ง พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของราชินีโซเฟียไม่ใช่กองทัพ แต่คือหัวใจของประชาชนทุกคนต่างหาก พวกเขาไม่ได้สู้เพื่ออาณาจักรอย่างเดียวนะ แต่สู้เพื่อราชินีที่มอบศักดิ์ศรีและก็ความหวังกลับคืนมาให้พวกเขา และในท้ายที่สุดครับ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับสรานที่ถูกจับตัวมาได้ โซเฟียก็ได้มอบคำตัดสินสุดท้าย ซึ่งมันไม่ใช่ในฐานะเด็กน้อยที่ไม่รู้อะไรอีกต่อไปแล้ว แต่ในฐานะของผู้ปกครองที่แท้จริงและเด็ดขาด และนี่แหละครับ คือบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมด ราชินีตัวน้อยผู้ยิ่งใหญ่ได้พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่า ความเป็นผู้นำที่แท้จริงน่ะ มันไม่ได้วัดกันที่อายุหรือประสบการณ์เลย แต่มันวัดกันที่ความกล้าที่จะยอมรับความจริง ความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น และความมุ่งมั่นที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องเสมอ